บรรยากาศเช้าๆครับ มาดูเพลี้ยแป้งเกาะเต็มต้นมะเขือ อันนี้เก็บไว้ไม่ได้นะครับ จะระบาดไปทั้งสวน เราจะใช้น้ำหมักน้ำมะนาวผสมใบยายาเส้น ยาเส้นที่ใช้สูบนั่นครับ เอามาละลายต้มน้ำร้อนใส่แบบที่เคยทำคลิปไว้ครับ แล้วก็มาฉีดพ่นต้นที่ยังดีๆอยู่ครับ นี่ครับ ต้นที่ยังดีๆ ก็ยังไม่มีเพลี้ย เพลี้ยแป้งยังไม่มา เราต้องกำจัดด้วยการถอนทิ้งเลยครับ เพราะเขาระบาดขนาดนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับ เอาไปเผาไฟ ทิ้งให้ห่าง ทิ้งให้ห่างสวนครับ แบบนี้ครับ ต้องถอนทิ้งเลยครับ เยอะขนาดนี้ไม่ต้องเสียดาย เพราะปล่อยไว้จะลามไปทั่ว อย่างเช่นต้นนี้ ที่อยู่ใกล้ๆกัน เขาก็จะออกดอก อันนี้เป็นมะเขือที่ขึ้นเองครับ จะมีผล มีผลบ้างแล้วครับ นี่ครับ ออกผลมาพอได้กินแล้วครับ มีดอกตามมา แต่เพลี้ยยังไม่มีนะครับ สังเกตจะไม่มีเพลี้ย ต้นไหนที่เป็นเราไม่ต้องเสียดาย กำจัดทิ้งไปได้เลย นี่คือวัชพืชหญ้า ใบไม้ เศษพืชเราก็เอามาถมไว้ครับ แบบนี้ก็ต้องถอนทิ้งนะครับ ไม่ต้องเสียดาย ถอนทิ้งไปเผาทำลายได้เลย ถ้าระดับนี้จะลามไปทั่วครับ นี่ก็ยังไม่มีเพี้ย เพี้ยนี้เพี้ยแป้งนี่อันตรายนะครับลามไว ยังไม่มีครับ แต่ถ้าปล่อยไว้อีกไม่นานก็ลามมาได้ ก็ออก ผลแล้วครับอันนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย ขึ้นเอง ก็ได้กินพอต้นใหญ่ๆจะออกลูก ต้นเดียวก็เกือบเป็นขนาดครึ่งโลได้เลย พอกินแล้วครับ มะเขือเปราะ ขึ้นง่าย โยนเม็ดทิ้งไว้ก็ ขึ้นมาให้เราได้กิน แต่ ก็ต้องดูแลบ้างครับถ้ามีเพี้ยมา พวกแมลงหวี่ขาวชอบมากครับ มาเกาะ แล้วจะ ทำให้ มีเพี้ย หรือเป็นโรค ตัวนำพาไวรัสชนิดหนึ่งเลยครับ แมลงหวี่ขาวไปเกาะพริกเกาะ มะเขือไม่ได้นะครับ เราต้องพ่นด้วยน้ำหมัก ที่ เป็นชีวภาพ จาก น้ำยาเส้น น้ำหมักสะเดาฉีดได้หมดครับ ใบ พืชที่ขมขมฝาดฝาดใบ ต้นบอระเพ็ดก็เอามาฝาน ทิ้งมาฉีดพ่นได้หมด แต่ต้องฉีดพ่น สองวันครั้งก็จะดี เพราะ เขาหมดอายุง่ายไม่เหมือน สารเคมี ก็ดูแลกันไปครับ บรรยากาศเช้าก็จะ นี่ครับ แสงแดดจ้า สวัสดีครับ สำหรับ การติดตามรับชมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ